จะประกาศชื่อนะครับเรียกเป็นคู่ชื่อแรกนั้นอยู่ A ชื่อที่สองนั้นอยู่ B อย่าสลับนะครับเดี๋ยวเราลงเวลาไม่ถูกแล้วเข็นรถเป็นทางมาหาพี่เจ๋งพี่เจ๋งยกมือ พี่เจ๋งยกมืออยู่ไหนพี่เจ๋งอ่ะ
นู่นนะเข็นไปนู่นนะ
มันดาวมองไม่เห็นเว้ย พี่เจ๋งเดี๋ยวจะประกาศไปหาพี่เจ๋งเป็นคู่นะ
มันไม่จำเป็นจะต้องทำรถ เดิมๆก็มาแข่งได้ ทำไมเราใช้ 15 วิเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนมีโอกาส รถเดิมๆที่เรามาลองเนี่ยระยะ 201 เมตรเนี่ยอยู่ประมาณ 14 อ่อนๆนะครับแต่เราใช้ 15 เพื่อที่จะให้ ใครที่สนใจว่าอยากจะเป็นนักแข่งพูดง่ายๆชอบเรื่องของความเร็วอ่ะจะได้มาอยู่ในสนามแข่งนะครับว่าอยู่บนถนนเนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหมถ้ามันมีปัญหามาอยู่ในสนามไม่ต้องลงทุนเยอะลงแข่งแบ็คเก็ตก็สามารถมีถ้วยรางวัลมีของรางวัลมีเสียงปรบมือให้ลงข่าวด้วยฉะนั้นก็ฝากต่อไปนะครับทุกสนามเราจะมีแบบนี้เพราะว่าโครงการเราเป็นโครงการให้โอกาสกับมือใหม่เราจึงจำเป็นนะครับที่จะต้อง คั่นเวลาช่วงนี้เพื่อที่ให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับกับการแข่งขันว่าการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ประเภททางตรงไม่จำเป็นจะต้องลงทุนทำรถแพงบางคนออกรถจากศูนย์บริการมาเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนล้อไปแยงเครื่องแต่งเครื่องเปลี่ยนนมหนูบ้างเปลี่ยนสายเปลี่ยนชามนะครับแต่ข้างนอกเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละครับรถเหล่านั้นแหละสามารถเอามาแข่งได้นะครับก็สนามหน้าโคราชเราก็จะมีอย่างนี้เหมือนเดิมถ้าเรากลับมาชลบุรีอีกก็จะมีเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นทุกวันเสาร์นอกจากที่ 22 คัน หรือ 11 คู่ เราจะปล่อยไปทีละคู่แล้วขึ้นเวลานะครับแล้วจะจัดเวลาเรียงใคร ทำเวลาได้ใกล้ 15 มากที่สุดจะเป็นผู้ ชนะ เราแจกรางวัลให้ 3 รางวัลนะครับรางวัลที่ 1 2 3 นะครับที่ 1 จะมีโซ่กับเสื้อ กับถ้วยรางวัลให้ ที่ 2มีโซ่กับเสื้อนะครับส่วนที่ 3 จะมีเสื้อนะครับฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่า เราเพื่อ ต้องการจะเอาชนะอย่างเดียวนะครับแต่ก็ ลบสถิติเวลาของคนคนนั้นนะครับอันดับ 1 2 3 จะรับรางวัลกันที่บริเวณจุดสตาร์ทเลยนะครับอ้าวทีมแข่งเริ่ม
นะครับนั่นก็เป็นจุดประสงค์นะครับที่ทางสถานที่ได้แจ้งให้ โอ้เนี่ยอย่างน้อย สู้ราชการสู้ไม่ได้ โดนไป2 เม็ด ครับ มาเร็วเร็วอีกคันหนึ่งได้หรือยัง อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง โอ้แต่ตัวเบลอเลยนี่นายเลยเนี่ยโอเค ปากเนี่ยเพียบ ไม่ได้ถามเองท้องออกพี่ฮะแล้วมันเด็กชายกินเชื่อมาแล้ว มันนึกว่าสื่อมวลชนกำลังจ้องเล่นกล้องด้วยคือน้อยคุณภูมิใจ พี่หอมปลุกใจหน่อยใจลมๆไว้นิด ได้นะเดี๋ยวก็ลง น้องขอชื่อมาด้วยให้วิ่งมานี่เลย ขอชื่อด้วยชื่ออะไร15 วิ ใส่เป๋าให้เรียบร้อยลูกนะ อย่างเมื่อกี้เร็วไปนะให้ช้ากว่านี้อีกหน่อย แบ็กเก็ต15 วิ เอาคุณเอาไปเข้ามา กลางคืนแล้วทำเป็นโศกเศร้า รู้ดี <laughs> รู้ ถูกใจอะ ท่าทางจะเร็ว ขี่แบบลอยล้มอ่ะขี่แบบตากแดดไทยเลย นึกว่าแรงอย่างเดียวไม่ได้น้องต้องลมโชยหน่อยลมโชยเนี่ยค่อยๆไป ค่อยๆไป เองแดกรุ่นพี่แม่งเรียบ สมหน้ามันรับถ้วยดีใจครับตบมือครับโอ้ตบมือให้เกียรติ เพื่อนเราด้วย นะครับอายุ12แดกไปแล้ว พรุ่งนี้มันมาอีก โอ้โหนี่ขึ้นหน้าปกนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางทีมงานสมาร์ทโดยเฉพาะป่าทีมนั้นพยายามจะจัดให้พวกเราได้มีส่วนร่วมเพราะนั้นก็ฝากทีมแข่งด้วยล่ะครับ